เลยได้แต่มองเล
เต้นก่อนเร็ว
ย
อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจนตะเลิดเธอก็มาก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่
เร็วเร็ว เร็ว
ข้างในเธอจ้องจะถอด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  อาเกี่ยวหัวใจไว้
มาเร็ว อุ้ยเต้นยังไงวะ เร็ว
อย่ามานมอย่ามาโน
เต้นเลย
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามานมอย่ามาโน
เก็บอาการบ้างนะ
เร็ว
อย่ามานมอย่ามาโน
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามาโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน
ว่าคิดอะไรอ่ะ
เร็วสิลูกมาเร็ว
อะคิดอะไรอ่ะ
เออเออ เอาขยับเร็ว เฮ้ยเร็ว อะไรเขิน
คิดอะไรอ่ะ
เต้นเร็วเร็วเร็ว
ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกินไป ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ
เต้นเร็ว
ใจเย็นๆอ่ะเธอทำรุนแรงไป ทำกันเกินไปทำกันเกินไป
อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจะตลาดเธอก็มาก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ข้างในเธอจ้องจะถอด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 ใส่ใส่ใส่ถอดทิ้งหัวใจไว้
แท็กมานี่ก่อนเร็วๆเต้นยังไง เร็ว มาใกล้มาใกล้ เต้นเต้น เต้นเร็วมองด้วย เต้นก่อนเร็ว เต้นก่อนเร็ว
อย่ามานมอย่ามาโน ท่องนะโมไว้เลยอย่ามานมอย่ามาโนเก็บอาการมั่งนะอย่ามานมอย่ามาโนท่องนะโมไว้เลยอย่ามาโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
เต้นก่อนอย่าเข้ามาดิ